สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร และแฟนๆกันทุกๆท่านนะคะ ก็มาพบกับแม่หมออีกแล้วเนาะ ในคลิปนี้ แม่หมอก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของตัวท่านนะคะ ซึ่งจะเป็นดวงชะตาวาสนา ประจำเดือนกรกฎาคม ปี 2567 นะคะ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะรับชมรับฟัง เพื่อเป็นตัวเลือกแนวทาง หรือว่าจะรับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ซึ่งในการทำนายการดูดวงชะตานั้น ก็จะบอกถึงการเปลี่ยนแปลงว่าจะไปในทางที่ดีอย่างไรบ้าง และก็มีสิ่งที่ควรระมัดระวัง และก็ตัวของท่านนั้น จะมีโอกาส จะมีโชค จะมีลาภ จะมีความเฮงความปัง จะมีบุญวาสนา เข้ามาในช่วงระยะไหนนะคะ และก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์คำทำนายดวงชะตานั้น แม่หมอก็อยากบอกกับทุกท่านว่า ในการอ่านดวงครั้งนี้เนาะ แม่หมอก็จะอ่านตามตำราโบราณ ซึ่งแม่หมอนั้นไม่ได้ดัดแปลง หรือตกแต่งเพิ่มเติมเพียงแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งในการดูดวง การทำนายดวงชะตานั้น ก็จะเป็นการดูตามตำราพรหมศาสตร์ และในตรงนี้เนาะ มันก็อาจจะไม่ได้ตรงแบบ 100% เพราะว่าในการดูดวงนั้น จะเป็นการดูดวงโดยรวม การพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวมนะคะ ซึ่งไม่ได้เฉพาะเจาะจง ว่าท่านนั้นเกิดในวันใด เดือนใด ราศีใด หรือว่าปีใดนะคะ ก็เอาล่ะ ยังไงก็สำหรับท่านใดเนาะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังคำพยากรณ์เป็นครั้งแรก และก็อยากเปิดรับพลังงานดีๆจากแม่หมอ และก็จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อยากให้ตัวเองมีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่สิ่งดีๆเข้าหานั้น ก็ขอให้ทุกท่านจงพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าคือคนโชคดี ข้าพเจ้านั้น พร้อมเปิดรับพลังงานดีๆ ให้เข้าหาตัวของข้าพเจ้า และถ้าหากท่านใดพิมพ์แล้ว ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เหตุเพราะว่าการที่คิดดีพูดดีทำดีนั้น จะทำให้ตัวของท่าน ดึงดูดแต่สิ่งดีๆให้เข้าหาตัวท่านนั่นเองนะคะ และแม่หมอก็ต้องขอฝากด้วยเนาะ สำหรับท่านใดนั้นที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังคำพยากรณ์เป็นครั้งแรก แม่หมอก็ขอฝากทุกท่านด้วยเนาะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายใหม่ๆ การเสริมดวง สิ่งที่ควรระมัดระวัง จากช่องของแม่หมอด้วยนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวมังกรทั้งหลายนะคะ ก่อนอื่นหมดเนาะแม่หมอก็ต้องขอบอกกับตัวท่านก่อนเลยนะคะว่า นับตั้งแต่ช่วงที่แม่หมอได้ลงคลิปวิดีโอไป จนถึงช่วง 10 วันแรกของเดือนกรกฎาคม ถือว่าชะตาชีวิตของตัวท่านในช่วงนี้นะคะ มันยังจะคงมีความวุ่นวาย ในหลายคนหลายท่านนั้น อาจจะต้องไปพบเจอกับปัญหา ไปพบเจอกับความยุ่งเหยิง ซึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวของชาวมังกรนะคะ ยังมีดวงดาวในหลายๆดวง ที่ไปโคจรอยู่ในภพอาริ โดยเฉพาะดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรเป็นอรินั้น ซึ่งย่อมจะส่งผลมากๆในเรื่องของภาระ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ของชาวมังกรพอสมควรนะคะ เรียกได้ว่าถ้าหากตัวท่านนั้นเป็นนักธุรกิจ เป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็นับว่าจะทำให้ยอดผลกำไรของตัวท่านนั้น อาจไม่ได้เป็นดังที่เป้าตั้งเอาไว้นะคะ และถ้าหากตัวท่านนั้นเป็นคนที่ทำงานประจำ ก็อาจจะมีงานที่ยากทั้งหนักเข้ามานะคะ พอดาวศุกร์โคจรเป็นอรินั้น ก็จะส่งผลเกี่ยวเนื่องไปถึงรายได้และก็การงานของตัวท่าน และก็ถึงยังไงก็ตามนะคะชาวมังกร นับตั้งแต่ช่วงแม่หมอได้ลงคลิปไป จนถึงช่วงที่ดาวศุกร์จะเคลื่อนย้ายนั้น ก็อาจจะทำให้ชาวมังกรอาจจะตื้อๆตันๆ อาจจะพบเจออุปสรรค มันอาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาในชีวิต แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็จะคลี่คลาย เพราะว่าพอถึง 9 กรกฎาคม ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาของตัวท่าน และพอดาวศุกร์ย้าย มันก็จะทำให้ปัญหาที่ชาวมังกรมีอยู่นะคะ มันจะคลี่คลาย เรียกว่าจะผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบาลงไปได้นะคะ และเมื่อดาวศุกร์โคจรถูกธาตุถูกราศี และก็ยังมีมาตรฐานเป็นราชาโชค ก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะ ในด้านของการงาน หน้าที่ ตำแหน่ง ที่นับว่าจะมีความราบรื่นที่มากขึ้น จะมีคนที่เข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู มาสนับสนุนตัวของท่าน หรือว่าใครที่ค้าขาย ทำงานประจำ หรือว่าทำธุรกิจใดๆ จากที่ในเดือนที่ผ่านมานั้น มันเจออุปสรรคปัญหาต่างๆนานาเข้ามา และในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็นับว่าจะเป็นจังหวะที่ตัวของท่านนั้น จะมีความโชคดี จะมีความสำเร็จเข้ามากันแล้วนะคะ และเมื่อ 13 กรกฎาคม ดาวอังคาร ดาวแห่งโชคลาภ ดาวแห่งความสำเร็จ ก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะ และก็มีมาตรฐานเป็นราชาโชค แต่ก็เอาละถึงแม้ว่าดาวอังคารนั้น จะโคจรอ่อนกำลังอยู่ในราศีพฤษภก็ตาม แต่แม่หมอก็ยังมองว่าดวงดาวดวงนี้นะคะ กำลังจะส่งผลให้ชาวมังกรกำลังจะได้รับทรัพย์กำลังจะได้รับโชค หลายคนก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีที่จะได้หลักทรัพย์ สินทรัพย์ จะได้บ้าน จะได้รถ จะได้ข้าวของชิ้นใหม่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ ในช่วงนี้ก็ได้สำหรับบางคนบางท่านเนาะก็อาจจะมีโชคดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำธุรกิจ การลงทุนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตอีกด้วยนะคะ และก็ปิดท้ายใน 16 กรกฎาคม ซึ่งก็ดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของตัวท่าน และดาวอาทิตย์เดิมนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นั่นก็แปลว่าพอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนาะชาวมังกร ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความใจร้อน ความหุนหัน ความปากไวของตัวท่านเอาไว้ด้วย เพราะว่าความปากไวปากจัดของตัวท่านนั้น มันอาจจะก่อให้เกิดทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่ามีปากมีเสียงกันขึ้นมาจนได้นะคะ และในบางคนบางท่านนั้น ก็อาจจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักกับแฟนก็ได้เนาะ และก็ในอีกหนึ่งความหมายนะคะ มันก็หมายความว่าตัวของท่านนั้นอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคะ ก็เอาละเนาะ โดยภาพรวมแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้ ตัวของท่านก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ได้ผ่อนคลาย และก็สบายโล่งอกโล่งใจมากขึ้น ดีกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ และก็อุปสรรคปัญหาที่จะต้องพบเจอนั้น มันก็จะลดน้อยถอยลงไปนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านอาจจะไม่ใช่ราศีที่ดวงดีที่สุด แต่ก็จะไม่ใช่คนที่ดวงร้ายมากที่สุดอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนดาวพระเกตนะคะ ที่ทับลัคนาเกิดของตัวท่านนั้น มันก็หมายความว่ายังไงเนาะ ตัวของท่านก็ยังเหมาะสมในการทำบุญสร้างกุศล สร้างบารมี เพื่อเสริมดวงเสริมชะตาให้กับตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าดวงจะร้ายสักแค่ไหน ก็ยังดีที่จะมีบุญที่คอยเกื้อหนุน ที่คอยหนุนส่งตัวของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ตัวของท่านนั้น ควรสร้างบุญบารมี สะสมบารมีเอาไว้มากๆ จะเป็นการดีที่สุดนะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะพบเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม ผลบุญผลกุศลที่ตัวของท่านได้สร้างทำเอาไว้นั้น จะทำให้ตัวของท่านแคล้วคลาดปลอดภัย ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ แม้กระทั่งชาวมังกรท่านใดนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นดวงดีอยู่แล้ว ไม่ได้ดวงตกแต่อย่างใด แต่ทางที่ดีที่สุดก็ควรที่จะทำบุญสะสมบุญไว้ในช่วงระยะนี้ด้วยนะคะ เพราะยิ่งถ้าตัวของท่านนั้นดวงดีอยู่แล้ว และยิ่งทำบุญสร้างกุศลเพิ่มขึ้น ก็ยิ่งจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความเจริญก้าวหน้า ในด้านหน้าที่การงานและธุรกิจทุกอย่างที่ตัวของท่านทำเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะ ในด้านการงาน ก็ถือว่าในช่วง 10 วันแรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็นับว่าดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมังกรนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพอริ ยังจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาเข้ามาขัดขวาง ในด้านของหน้าที่การงานของตัวท่านอยู่นะคะ ซึ่งก็แน่นอนเนาะว่ามันอาจจะมีความวุ่นวาย มีความเหน็ดเหนื่อย เข้ามาในด้านหน้าที่การงานของตัวท่านอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจการค้าการขาย มันก็อาจจะมีความฝืดเคือง และก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านตั้งเป้าตั้งหมายเอาไว้นั้น มันจะไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวท่านคิดฝันเอาไว้นะคะ และส่วนคนที่ทำงานประจำก็เช่นกันเนาะ ในช่วงนี้ทำอะไรนั้น มันก็อาจจะมีความยุ่งยากเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ พอถึง 9 กรกฎาคม ดาวศุกร์ก็จะย้ายตำแหน่งแล้ว ซึ่งตรงนี้เนาะ ก็จะทำให้การงานของตัวท่านนั้น จะมีความราบรื่น จะมีความคลี่คลายที่มากขึ้นเนาะ และเมื่อดาวการงานโคจรเล็งลัคนาเนาะ และแถมยังมีมาตรฐานที่โดดเด่นเป็นราชาโชค ก็แน่นอนว่าจะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา และก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในท่านใดที่ทำงานประจำเนาะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้าการขาย หรือว่านายทุนต่างๆนั้น ก็นับว่าจะได้ผลกำไรที่มากขึ้น สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา สมกับสิ่งที่ทุ่มเทลงไปอย่างแน่นอนเนาะ ในด้านของการเงินและก็โชคลาภ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าดาวศุกร์โคจรในภพอริ มันก็อาจจะมีปัญหาในการหาเงินหารายได้ของชาวมังกรอยู่พอสมควรนะคะ ก็นับว่าจะมีรายจ่ายที่มากกว่ารายรับที่จะเข้ามาเนาะ หรือมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เจ้าชะตานั้น จะใช้เงินที่มีเอาไปแก้ไขปัญหา จนบางครั้งบางทีนั้นมันอาจจะทำให้ตัวของท่านรู้สึกว่าติดขัดฝืดเคืองกว่าปกติเนาะ ถึงยังไงก็ตามเนาะชาวมังกร หลังจาก 9 กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้ว พอดาวศุกร์ได้ย้ายออกจากตำแหน่งที่เสียหาย แม่หมอมองว่าการเงินของตัวท่านนั้นจะกลับมาพลิกฟื้นได้ ถือว่าเจ้าชะตาเนาะจะเริ่มหาเงินได้ง่ายมากขึ้น หยิบจับทำอะไรนั้น มันก็จะเป็นเงินเป็นทอง โดยง่ายขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่มันจะลื่นไหล และก็คล่องตัวมากขึ้นเนาะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นช่วงจังหวะที่เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอะไร แต่มันก็จะอยู่ในสภาพที่คล่องขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เอาล่ะ สิ่งที่แม่หมอมองว่ามันจะโดดเด่น และก็จะคอยหนุนนำ หนุนส่งดวงชะตาของชาวมังกรนะคะ นั่นก็คือดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะ ซึ่งที่จะไปเสวยมาตรฐานราชาโชค ในภพปุตตะนั่นเองนะคะ ก็นับตั้งแต่ 13 กรกฎาคมเป็นต้นไป ก็ถือว่าตรงนี้แหละเนาะ ที่จะส่งผลดี ซึ่งจะทำให้ชาวมังกรทั้งหลาย จะได้ลาภลอย จะมีโชคลาภเข้าหาตัว แบบไม่คาดไม่ฝันกันเลยทีเดียวนะคะ และก็นับว่ามีเกณฑ์จะถูกหวย จะรวยโชคกับเขาเหมือนกันอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตรงนี้ที่มีดาวศุกร์เล็งลัคนาเกิด ก็ย่อมจะส่งผลให้เจ้าชะตานะคะ จะมีเมตตามหานิยม จะมีความดูดี จะมีความสวยความหล่อที่มากกว่าใครๆ จะเป็นที่ต้องตาต้องใจ ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างมาก และในบางครั้งบางทีเนาะ ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้น ไปถูกตาต้องใจกับคนที่อายุน้อยกว่า และบางครั้งบางทีนั้น ก็มีโอกาสที่เจ้าชะตานั้น จะได้ไปพบกับคนสวย คนหล่อ คนน่ารัก และบางทีเนาะ มันก็มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านนั้นจะได้ไปร่วมงานกับคนที่ตัวท่านสนใจอยู่แล้วนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ จงอย่าลืมว่าดาวศุกร์นั้น เป็นดาวคู่เสี้ยนของชาวมังกร และก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น มันก็มีดวงดาวในหลายๆดวง จะมาโคจรร่วมกัน ตรงนี้เนาะ หมายถึงคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการพูดการจา อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเนาะ ในด้านของสุขภาพและก็สิ่งที่ควรระมัดระวัง ตรงนี้เนาะ จากดวงดาวในหลายๆดวง อันนี้แม่หมอก็มองว่าอาจจะส่งผลสะท้อน ถึงด้านจิตใจของชาวมังกรเป็นอย่างมากนะคะ อาจจะทำให้มีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะแปรปรวน ขี้หงุดหงิดง่าย อะไรต่างๆนานา หลายคนนั้นก็อาจจะรู้สึกอ่อนไหว จะเปราะบาง หรือมักจะคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ และก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่มีคู่ครองนั้นมีเหตุการณ์ที่จะต้องได้พลัดพรากจากลา และก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนรักของตัวท่านนั้น อาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย ตรงนี้ก็ต้องใส่ใจกันให้มากนะคะ และก็มาถึงตรงนี้เนาะ แม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ให้การติดตามรับชมรับฟัง และแม่หมอก็ต้องขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความสมหวัง ดั่งความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงโปรดอำนวยชัยให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุข ดั่งความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเนาะ หยิบจับทำอะไรนั้น ก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองโดยง่ายนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ แม่หมอก็ต้องขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ